รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ MCOT Family ช่อง 14 และ Village TV ภูมิใจเสนอ รายการสานต่อที่พ่อทำ
เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงงานมาตั้ง70 ปีนะลูก เพราะนั้นเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องอะไรการบริหารอะไรต่ออะไรต่างๆนี้ก็ทรงรอบรู้แล้วก็ได้ สร้างประโยชน์เป็นบทเรียนอะไรขึ้นมามากมายเลย นี่มาปี 2524 ตอนปู่เข้าไปถวายงานเนี่ยพระองค์ท่านได้รับสั่งบอกว่า ถึงเวลาจะสรุปได้แล้ว นะสรุปทุกอย่างที่ทำเนี่ยให้มันเป็นบทเรียนอยู่ในห้องเรียนใหญ่ๆ ไม่ต้องย้ายไปเรียนที่ไหนไปที่ไหนปั๊บเนี่ยนะได้เรียนได้ทันทีเลย
คุณปู่คะ 70 ปีในหลวงท่านไม่เคยทิ้งประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่ลูก นี่ปรากฏว่าท่านก็เลยสรุป เคยได้ยินคำว่าศูนย์ศึกษาไหม นี่ศูนย์ศึกษาเนี่ยท่านก็เลยสรุป นี่การสรุปบทเรียนแต่ละแห่งแต่ละแห่งนี้จะไม่เหมือนกัน นั้นท่านก็มีศูนย์ศึกษาเนี่ยอยู่6แห่งด้วยกัน ทำไมถึงต้อง6แห่งเพราะทางเหนือพื้นที่ก็แบบหนึ่ง ไปอีสานตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่มันก็อีกแบบหนึ่ง มาภาคกลางนี่ภาคทะเลก็มีภูเขาก็มี นะเราไปภาคใต้ก็ดินพรุดินเพลออะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเราได้ชวนต่อไปสถานที่แรกที่ ปู่อยากจะชวนลูกๆไปเนี่ยนะ ก็คือที่คุ้งกระเบน ที่คุ้งกระเบนนี่ภูมิประเทศเป็นลักษณะที่มีทะเล มีพื้นที่น้ำระหว่างดินกับทะเล นะครับแล้วพื้นที่ภายในซึ่งเป็นสวนผลไม้ นี้เราจะไปเริ่มที่ทะเลก่อนสวนทางนิดหน่อย นะไปถึงทะเลแล้วอีกหน่อยจะพาไปเที่ยวบนภูเขาเอาที่ทะเลก่อน เพราะนั้นที่ได้จะแสดงการฟื้นฟู ป่าชายเลนทำการอนุบาลผลิตพันธุ์ปลาขึ้นมายังไงกุ้งยังไงโอ้ถ้าไปแล้วสนุกเลยนะมีการผสมกุ้งด้วย เอาไข่ที่มันอยู่ในกระดองของปูเนี่ย ของปูของกุ้งนั้นเอาแค่ออกมาให้มันผสมกันให้มันเป็น เลี้ยงอนุบาลในตัวเล็กๆขึ้นมาพอมันโตหน่อยก็ ส่งปล่อยทะเล นะได้เห็นอะไรต่ออะไรมากมายเลยและงานกิจกรรมนี้ตั้งแต่ทะเลพื้นที่ระหว่างแหลมกับบกเนี่ยแล้วก็กินความไปถึงบนบกด้วยเพราะฉะนั้นวงจรชีวิตเนี่ยมันจะครบหมด นะเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเดี๋ยว อีกระยะหนึ่งถ้าหลานพร้อมแล้วก็ไปเที่ยวคุ้งกระเบนกัน ดีไหม
ดีครับ
ช่วงหน้าน้องๆจะได้ไปเรียนรู้การเพาะชำกล้าไม้ และการอนุรักษ์ทรัพยากรทางท้องทะเล อยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร สักครู่เดียวครับ